สวัสดีครับพวกเราทุกคนวันนี้มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเอกเป็นประจำเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าสู่เรื่องของการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ โดยในเรื่องเนื้อหาของวันนี้นะครับ เราก็จะใช้ความรู้ที่เราเคยเรียนมาแล้ว ไม่ว่ากับเรื่องจำนวนคละ เรื่องของเศษเกิน เรื่องการหาคอรนอนะครับ และเรื่องของการบวกเศษส่วนเนี่ยเอามาใช้ในการที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ จริงๆวิธีทำนั้นไม่ยากนะครับ ครูก็ได้สรุปเป็นขั้นตอนมา ให้เป็นลำดับขั้นตอนในการที่นักเรียนจะทำนะครับ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามนี้นะครับ และทำได้ถูกต้องครูรับรองถูกแน่นอนนะครับอ่ะมาดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยจากโจทย์นะครับ ให้เราดูว่าในโจทย์ที่ได้มาเนี่ยมันมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนคละหรือไม่นะครับ ถ้ามีเป็นจำนวนคละก็ให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับจำได้ไหมครับ เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินทำอย่างไร เอาตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะเนี่ยอย่างครูยกตัวอย่างจำนวนคละมา2เศษ1ส่วน3 2เศษ1ส่วน3เราก็เอาตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็คือตัวส่วนคูณหน้าบวกบนนะครับ ท่องไว้เลยนะครับ ล่างคูณหน้าบวกบนส่วนคงเดิมอีกครั้งนะครับ ล่างคูณหน้าบวกบนส่วนคงเดิม ทีนี้มันก็จะได้มาเป็นล่างคูณหน้า3คูณ2เป็น6บวกบนก็คือบวกอีก1นะครับ6บวกอีก1ก็เป็นอะไรครับเป็น7นะเราก็ได้เป็นเศษ7ส่วนคงเดิมก็คือ3นะครับ แบบนี้วิธีการไม่ยากเลยมีแค่นี้เองนะครับ การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน พอเราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะบวกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตัวส่วนของเศษส่วนที่เรามีอยู่เนี่ยมันเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำยังไง เอาตัวส่วนของทุกตัวเนี่ยนะครับ ไปหาคอรนอนะครับ ไปหาคอรนอส่วนเป็นอะไรก็ตามเอาไปหาคอรนอโดยวิธีการหาคอรนอที่ครูแนะนำให้ใช้นะครับ ก็คือเอาไปใช้ตั้งหารนะครับ ตั้งหาร ซึ่งนักเรียนเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ ใครลืมก็กลับไปทบทวนดูนะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้ค่าของตัวส่วนที่เราจะต้องทำให้ได้นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับคอรนอแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะหาตัวเลขนะครับ ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนแต่ละตัว เพื่อให้ได้ตัวส่วนนั้นมีค่าเท่ากับคอรนอนะครับ หาตัวเลขไปคูณทั้งเศษและส่วนนะของไอเศษส่วนแต่ละตัวเนี่ยเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากับคอรนอที่เราหามาได้นะครับพอถึงขั้นนี้เราคูณกันเสร็จแล้วเนี่ยเศษส่วนเราจะมีตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันนะครับ ถึงข้อ4แล้วก็ให้นำตัวเศษเฉพาะตัวเศษบวกกันนะครับ เฉพาะตัวเศษเท่านั้นบวกกันเช่น เศษ3ส่วน8บวกกับเศษ4ส่วน8นะครับเศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8ให้นำเฉพาะตัวเศษคือไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย3กับ4เท่านั้นมาบวกกันนะครับ3บวก4เป็น7อย่างเงี้ยนี่ครูยกตัวอย่างนะครับส่วนก็เหมือนเดิม นะครับส่วนเหมือนเดิมก็ยังคงเป็น8เหมือนเดิมไม่เอามาบวกกันนะตรงนี้อย่าลืมนะครับ ต่อไป เมื่อเราบวกเสร็จแล้วได้คำตอบ เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับเปลี่ยน ที่เราได้คำตอบจากการบวกกันเนี่ยทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถ้ามันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับวิธีการก็คือหาตัวเลขไปหารทั้งเศษและส่วน นะครับหารอาจจะหาร1ครั้งหรือ2ครั้ง นะครับจนไม่มีเลขใดหารมันได้แล้วมันก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ นี้พอเราได้เศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็ต้องมาดูต่อข้อสุดท้ายก็คือ มันเป็นเศษเกินไหมถ้ามันเป็นเศษเกินเนี่ยก็คือตัวเศษมากกว่าส่วนเนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนมันให้เป็นจำนวนคละเปลี่ยนกลับให้เป็นจำนวนคละนะครับ โดยการนำตัวส่วน ไปหารตัวเศษ นะครับถ้ามันเป็นเศษเกินนะคือข้างบนมากกว่าข้างล่างเนี่ยเราจะต้องนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ นะครับเช่น ได้11ส่วน4เราก็ต้องเอา11ตั้งหารด้วย4เอา11ตั้งนะหารด้วย4มันก็จะได้เท่าไหร่ครับ4 2 8นะครับได้2เราก็เหลือ8ลบกับ11ก็เหลือเศษ3นะครับได้2เศษ3เราก็เขียนเป็นจำนวนคละได้จำนวนเต็ม2แล้วก็บอกเหลือเศษ3ก็ใส่เศษ3ไว้ข้างบน แล้วก็ส่วนคงเดิมก็คือ4นั่นเองนะครับเท่านี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว เท่านี้เองนะครับขั้นตอนก็มีอยู่6ข้อ นะครับ เดี๋ยว เราไปลองดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ เศษ1ส่วน4บวกเศษ7ส่วน10เศษ1ส่วน4บวกเศษ7ส่วน10ตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมครับเห็นไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เศษเกิน ใช่ไม่ใช่เศษเกินและไม่ใช่จำนวนคละเราก็ข้ามขั้นตอนนั้นไปได้เลย เราก็จะนำตัวส่วนไปหาคอรนอเลยนะครับเราก็เริ่มต้นกันด้วยที่วิธีทำ ครับ เราลอกโจทย์เขามาก่อนนะครับลอกโจทย์มาก่อน1ครั้งทางซ้ายเศษ1ส่วน4บวก เศษ7ส่วน10นะครับ โดยไอ้ขั้นตอนหาคอรนอเนี่ย เราจะต้องไปคิดข้างนอกนะครับเราคิดในกระดาษทดมานะครับเพื่อหามาว่ามันจะต้องเป็นส่วนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ครูก็ขอด้านข้างนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ละกัน ขอด้านข้างอ๋อไม่ตรงนะครับ ขีดตรงๆนิดนึง หาคอรนอโดยเอา4กับ10เนี่ยไปหาคอรนอ4กับ10ขออนุญาตใช้มือลากตรงโต๊ะนะอาจจะยึกยักหน่อยนะครับ อ้าว4กับ10หาคอรนอเราก็หาตัวเลขที่สามารถหาร4และ10ได้ลงตัว นะครับ4เลขคู่10ก็เลขคู่2เลยจัดไปนะครับ2 2 4 2 5 10นะครับได้2และ5มาเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยไม่มีอะไรหารได้อีกแล้ว นะครับมันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ดังนั้นคอรนอ ก็เอาทั้งหมดมาทำไมครับ มาคูณกันเลย3ตัวนี้เอาทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัวตั้ง ขอโทษตัวหารจนถึงผลลัพธ์ข้างล่างนะครับมาคูณกัน คอรนอก็เท่ากับ2คูณ2คูณ5นะครับเป็นเท่าไหร่2 2 4 4 5 20นะครับได้ละคอรนอ20เรา ลึกไว้ในใจเลยเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นอะไรครับ20นะทั้ง2ตัวเนี่ยมันถึงจะเท่ากันได้เราต้องทำตัวส่วนให้เป็น20นะเรามาดูตัวแรก4เนี่ย4ต้องคูณอะไรถึงจะเป็น20 4คูณอะไรครับ4คูณ5เห็นไหม4คูณ5เท่ากับ20นะครับ4คูณ5เท่ากับ20ดังนั้นไอเศษ1ส่วน4เนี่ยก็ต้องคูณเพิ่มเข้าไปด้วยเศษ5ส่วน5เพื่อให้ตัวส่วนมันเป็น20นะครับเราก็จะเริ่ม ที่ คูณปรับส่วนของตัวแรกก่อนเราก็ใส่วงเล็บให้มันซะนะครับเศษ1ส่วน4คูณ เศษ5ส่วน5เพราะตัวนี้ที่คูณเศษ5ส่วน5เพราะเราต้องการส่วนเป็น20ตามคอรนอนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บให้มัน ถัดจากตัวเศษ1ส่วน4เป็นเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายบวกก็เขียนบวกตาม ต่อไปไอ้ของเศษ7ส่วน10ก็เช่นเดียวกันนะครับเปิดวงเล็บรอเลย10นะครับ10คูณอะไรถึงจะได้20 10 1 10 10 2 20งั้นก็ต้องคูณเพิ่มด้วย2ถูกไหมครับเราก็จะคูณเศษ7ส่วน10ด้วยเศษ2ส่วน2เศษ7ส่วน10คูณด้วยเศษ2ส่วน2วงเล็บปิดปึ๊บ คือเราทำทีละขั้นให้เขาเห็นทีละขั้นทีละขั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เขียนเท่ากับให้ตรงกันนะครับ เราก็คิด ผลลัพธ์ในวงเล็บ นะทีละวงเล็บ เวลาคูณเศษส่วนเนี่ยเราเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นะครับเวลาคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนดังนั้นวงเล็บแรก1คูณ5เป็น5 4คูณ5เป็น20ปึ๊บ ตามด้วยเครื่องหมายบวก วงเล็บที่2เศษคูณเศษ7คูณ2เป็น14ส่วนคูณส่วน10คูณ2ก็เป็น20เห็นไหมครับเป็นไงส่วนเท่ากันใช่เปล่า พอส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกัน นะครับ5บวก14เป็น19ส่วนเป็นอะไรส่วนคงเดิม20นะไม่เอามาบวกกันนะ ทีนี้พอได้ตรงนี้แล้วก่อนที่เราจะตอบเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูข้อนี้ ตัวเศษมันเป็น19นะครับ19คุณคุ้นไหม19มันเป็นเลขอะไร เป็นเลขอะไรครับเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แสดงว่า เลขที่หาร19ได้มันก็จะไปหารตัวอื่นไม่ได้แล้ว นะครับ ดังนั้น19ส่วน20ข้อนี้จึงมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนะครับ ตอบ19ส่วน20ตอนตอบก็เป็นเลขไทยสักนิดนึงนะครับ แค่นี้เอง เราก็ตอบพยายามขีดเส้นใต้อะไรเรียบร้อยนะครับเพราะว่า เวลาทำเราก็ยังขอให้มีความเรียบร้อยกันอยู่บ้างนะครับ แต่วิธีการสำคัญที่สุดนะครับวิธีการคิดที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับอ่ะ นี่คือตัวอย่างที่1เป็นไงครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยวิธีการเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ขอเปลี่ยนหน้าต่อไป ตัวอย่างที่2เศษ5ส่วน18บวกเศษ7ส่วน12อันนี้ก็ไม่ใช่จำนวนคละนะฮะตัวตั้งไม่ใช่จำนวนคละตัวบวกก็ไม่ใช่จำนวนคละ แต่ส่วนมันไม่เท่ากันเราก็ไปหาคอรนอตัวส่วนก่อนอันดับแรกนะครับเราก็เริ่มต้นที่วิธีทำ นะครับลอกโจทย์มาก่อนเสมอ ที่เขาให้มา15ขอโทษ ลอกโจทย์ที่เขาให้มาก่อนเสมอ5ส่วน18บวก7ส่วน12ปึ๊บเท่ากับ เดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีการบวกทางด้านขวา ขอพื้นที่กระดาษทดหน่อยโอเคได้แล้วเราก็นำตัวส่วน18และ12ไปหาคอรนอโดยวิธีหาร10 18 กับ 12 ไปหาคอรนอ หาคอรนอก็หาตัวเลขที่สามารถหาร 18 และ 12 ได้ แม่อะไรเอ่ย แม่อะไรเอ่ย คุ้นๆ 18 กับ 12 ก็คือแม่ 6 งั้นเราก็ใช้ 6 หาร นะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 ได้ 3 ครั้ง 6 1 6 6 2 12 ได้ 2 ฟึบ ถึงตรงนี้ ผลลัพธ์ข้างล่างเป็น 3 และ 2 จำนวนอะไรทั้งคู่เลยจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับจำนวนเฉพาะแสดงว่าไม่มีอะไรหารทั้ง2ตัวนี้ได้แล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลย นั้นคอรนอก็เอาทั้งหมดมา คูณกันนะครับคูณกันเลยตั้งแต่ตัวหารจนถึงผลลัพธ์ข้างล่าง นั้นคอรนอข้อนี้ เท่ากับ6คูณ3คูณ2นะครับ6คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ6 3 18 6 1 6 6 2 12 6 3 18 18คูณ2ฟึบเป็นอะไรครับ36ได้ละคอรนอคือ36เราต้องทำตัวส่วนแต่ละตัวให้เป็น36มาดูตัวแรกนะครับ18คูณอะไรถึงจะได้36เขียนเลยก็ได้ตรงนี้จะได้ไม่งง18คูณอะไรครับ18คูณ2เท่ากับ36แสดงว่า18นี้ต้องคูณด้วย2แล้ว12นะครับ12ตัวส่วน12ของ7เนี่ยนะ12คูณอะไรถึง36 12 1 12 12 2 24 12 3 36นะครับได้ละ ตรงนี้ แสดงว่า ไอตัวตั้งเศษ5ส่วน18ต้องคูณเพิ่มด้วยอะไรครับเศษ2ส่วน2ส่วนเศษ7ส่วน12เราก็ต้องคูณเพิ่มด้วยเศษ3ส่วน3ตรงนี้นะครับ เราต้องปรับทั้ง2ตัวดังนั้นเราก็ต้องทำ2วงเล็บ ที่จะแสดงวิธีการคูณเพื่อให้ได้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอคือ36นะครับก็เป็นเศษ5ส่วน18คูณ เราหามาแล้วนะว่าไอ้18ต้องคูณ2งั้นเราก็ใส่เลย คูณ2ทั้งเศษและส่วนวงเล็บปิด ตามด้วยเครื่องหมายบวกเราก็ใส่บวกตามเขา ต่อไป มาแสดงของอันวงเล็บที่2ก็เป็น7ส่วน12 7ส่วน12คูณ12เมื่อกี้เราหามาแล้วต้องคูณ3ถูกไหมครับเราก็ใส่เศษ3ส่วน3ปึ๊บวงเล็บปิด บรรทัดแรกโชว์ให้เขาดูว่าเราจะคูณด้วยอะไรบรรทัดต่อไปคูณให้เขารู้อ้าวมาเลยนะครับ5คูณ2เป็น10 18คูณ2 36บวก7 3 7 1 7 7 2 14 7 3 21ส่วนอะไรครับ36 12 3 36เป็นไงเห็นไหมส่วนเท่ากันแล้วพอส่วนเท่ากันแล้วก็ทำไมครับเอาเศษมาบวกกันเลย10บวก21ก็เป็น อะไรครับ31ส่วนคงเดิม36ขั้นต่อไปทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ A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  เอาอะไรไปหารได้ แต่เราดูนะตัวนี้31มันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับที่ครูเคยให้ท่อง แสดงว่าไม่มีอะไรหาร31ได้แล้วก็ไปหาร36ได้แล้วไม่มีแล้วที่จะหารลงตัวทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ว่าไอ้31ส่วน36นี้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับเราก็ตอบได้เลย โอ้ครูเลือกตัวอย่างมาดีมากเลย นะครับก็เป็น31ส่วน36นะครับตอบเสร็จเห็นไหม ไม่ยาก แป๊บเดียวเองข้อหนึ่ง นี่ขนาดครูทำไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยถ้าทำแบบไม่พูดนะ แบบนักเรียนทำเนี่ยรับรองเร็วกว่านี้ถูกไหมครับ แป๊บเดียว นี้ตัวอย่างที่2แม้หลักการทำวิธีการทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิม มันเปลี่ยนเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเองเราว่าคิดเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดู ตัวอย่างต่อไปอันนี้ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองว้าวตัวนี้เป็นอะไรครับ จำนวนคละ3เศษ1ส่วน8บวกกับจำนวนคละเหมือนกัน1เศษ5ส่วน6ถ้าเป็นจำนวนคละ ต้องทำไงนะจำได้ไหมในขั้นตอนของเรา ปึ๊บ ถ้าเป็นจำนวนคละให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนโดยเอาล่างคูณหน้าบวกบนส่วนคงเดิมโอเคไป นะครับเราก็เริ่มต้นที่ วิธีทำ ตรงนี้ละกันวิธีทำลอกโจทย์เข้ามาก่อนเสมอนะครับ3เศษ1ส่วน8บวก1เศษ5ส่วน6ฟึบเท่ากับ ถ้าเป็นจำนวนคละต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อนนะเศษเกินนะครับ ถึงวันนี้เราจะทำแบบให้มันสั้นขึ้นนะครับขั้นตอนนะครับ เราจะคิด พยายามคิดในใจหรือไปคิดในกระดาษทดเอาในขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับแต่ วิธีการที่ครูบอกจำนวนคละให้เป็นเศษเกินล่างคูณหน้าบวกบน นะส่วนคงเดิม นะ ล่างคูณหน้า8 3 8 1 8 8 2 16 8 3 24บวก1ก็เป็น25ตัวแรกนะได้25ส่วนคงเดิมก็คือ8ตามด้วยบวก ตัวนี้1เศษ5ส่วน6นะครับก็เอา6คูณ1ล่างคูณหน้า6คูณ1เป็น6บวกอีก5เป็น11 11ส่วน อะไรครับส่วน6ปึ๊บเห็นไหมได้แล้วเป็นเศษเกินแล้ว ขั้นต่อไป แต่ส่วนมันไม่เท่ากันเราก็ต้องนำตัวส่วนไปหาคอรนอนะ เท่ากับฟึบ หาคอรนอทางนี้ละกันทางขวา ครับ ก็ตัวส่วน8กับ6 8กับ6อะไร ตัวเลขอะไรที่หาได้ทั้ง8และ6เป็นเลขคู่8เลขคู่6เลขคู่งั้น2ก่อนเลย2หาร8ก็คือ2 1 2 2 2 3 2 2 4 2 3 6 2 4 8นะครับแล้วก็2 3 6มี2ตัวต่อไปนะครับไอตัวเนี้ยหา2ตัวหารมาแล้วได้4และ3มันมี3เป็นจำนวนเฉพาะตัวหนึ่งโผล่มาแล้วแล้วมันมีเองแค่2ตัว นะครับแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ ก็คือจบ นะครับจบสิ้นสุด นะครับดังนั้น คอรนอก็คือเอาทั้งหมดมาคูณกัน นะครับที่ครูบอกว่าจบก็คือถ้าเรียนหารต่อเนี่ยมันก็จะหารได้ทีละตัวทีละตัวแล้วมันหาร4เอา4หาร4ก็ได้1ขั้นต่อไปก็เอา3หาร3ก็ได้1สุดท้ายมันก็ต้องคูณด้วย4กับ3อยู่ดีนะครับฉะนั้นถ้ามี2ตัวแล้วมีจำนวนเฉพาะโผล่มาตัวนึงเนี่ยก็คือจบเลยนะครับนักเรียนหาคอรนอได้เลย นะครับก็เป็นคอรนอ เท่ากับ2คูณ4คูณ3คูณ2 4 8 8 3เท่าไหร่ครับ24ได้แล้วคอรนอคือ24ก็คือเราต้องทำตัวส่วน ไอ้8และ6เนี่ยให้เป็น24เรามาดูตัวแรกก่อน8นะครับ8คูณอะไรถึงจะได้24 ท่องแม่8สิครับ8 1 8 8 2 16 8 3 24ต้องคูณด้วย3ต่อไป6คูณอะไรถึงจะได้24 6 1 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ได้แล้วไอ้6นี้ต้องคูณ4 8ต้องคูณ3พอได้แล้วปุ๊บเราก็มาคูณไอ้เศษส่วนทั้ง2ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ส่วนมันเป็น24เริ่มจากเปิดวงเล็บ25ส่วน8คูณไอ้8ต้องคูณ3งั้นเราก็คูณด้วยเศษ3ส่วน3วงเล็บปิดบวกแล้วก็วงเล็บเปิด ลอกมา11ส่วน6 11ส่วน6คูณ6นี้ต้องคูณ24ใช่ไหมครับเอ้ยคูณ4ได้24งั้นเราก็คูณ ด้วยเศษ4ส่วน4วงเล็บปิด ตั้งวงเล็บโชว์เสร็จแล้วขั้นต่อไปคูณในวงเล็บแต่ละทั้ง2วงเล็บ25คูณ3นะครับ25 1 25 25 2ก็50 25คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ75ส่วน24 8 3 24บวกนะวงเล็บหลัง11คูณ4อันนี้ง่ายเลยแม่11 11 4 44นะครับ44ส่วน24เห็นไหมส่วนเท่ากันจนได้อีกแล้ว เมื่อส่วนเท่ากันเราก็เอาเศษมาบวกกันนะครับบวกแน่นอนได้เลยเอาหลักหน่วยบวกกันก่อน5บวก4เป็น9ต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้วหลัก10หลัก10ก็คือ7บวก4เป็น7บวก4ก็เป็น11ปึ๊บ119ส่วน24นะครับ ตรงนี้ ขั้นต่อไปนะครับต้องทำให้เป็นอย่างต่ำก่อน เศษส่วนอย่างต่ำ แต่119นี้มันน่าจะเป็น มีอะไรหารมันได้ไหมครับนักเรียนลองดูที่ลงท้ายด้วย9แม่7ได้ไหม แต่7 7 7หาร119 7 1 7ได้7 7ลบ11เหลือ4มัน49ได้แต่หารได้แต่ว่า7ไม่สามารถหาร24ได้ ดังนั้น ไอเศษ11ส่วน ไม่ใช่ขอโทษครับ ดังนั้น เศษ119ส่วน24เนี่ยมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่มันเป็นเศษเกินอยู่คือเศษมากกว่าส่วนเราต้องนำ ตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับ เราเพื่อจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ แล้วก็เราก็เขียนต่อว่า119หาร24ได้เท่าไหร่เอ่ยเราก็ต้องมาคิดในกระดาษทดนะครับ119หารด้วย24 24หาร1ไม่ได้ใส่0 24 1ตัวเดียวไม่ได้ใช่ไหมเราดูเพิ่มเป็น2ตัวเป็น11นะครับดูเพิ่มเป็น2ตัวเป็น11 24อะไรได้11ก็ไม่ได้อีกเพราะว่า11มันยังน้อยกว่า24ใส่0อีก ต่อไป24อะไรได้ใกล้เคียง119ลองสิครู ถ้าจำไม่ท่องสูตรคูณไม่ได้ไม่ดูสูตรคูณเราก็ลองคูณเอานะครับหาว่า มันคูณอะไรเราได้ใกล้เคียง น่าจะ4มั้ง นะ4 4 16ใส่6ทด1 4 2 8เป็น96อ่ะลองดูนะครับได้ไหม ได้96อ้าวลบกันหานำมาลบ นะครับ9ลบ6เหลือ9ลบ6เหลืออะไรครับเหลือ3 11ลบ9เหลืออะไรครับ9 10 11เหลือ2นะครับ ได้23ตรงนี้เวลา ลบกันแล้วเนี่ยถ้า มันน้อยกว่าตัวที่เราไปหารเนี่ยแสดงว่า ถูกต้องนะครับแต่ว่าถ้าเราลบแล้วผลลบที่เราได้เนี่ยมันมากกว่าตัวหารแสดงว่าตัวเลขที่เราหารได้ข้างบนเนี่ยมันยังน้อยไปนะครับยังไม่ใช่นะครับสรุปอันนี้ได้หารได้4ครั้งแล้วก็เศษ23นะครับหารได้4เศษ23มันก็จะได้ เท่าไหร่ครับก็ได้4เศษ23ส่วนคงเดิมตัวเดิมมันส่วนมัน24นะครับ ได้เท่านี้เราก็ตอบเสร็จแล้ว เป็นไงครับ ข้อนี้ก็ขั้นตอนเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ยาก4เศษ23ส่วน24เท่านี้เอง นะครับ เสร็จตัวอย่างที่3นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอน ไม่ยาก ถ้าใครลืมเนี่ยครูอยากให้นักเรียนย้อนกลับไปดูขั้นตอนที่ครูสรุปไว้นะครับ นักเรียนก็ทำตามขั้นตอนที่ให้ รับรองถูกแน่นอนนะครับ ขอให้บวกลบคูณหารเลขให้ถูกด้วยเท่านั้นครับ การ บวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ